รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 3 แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ แล้วมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้าน และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานทีมคุณจันจิและคุณไอซ์ทำคะแนนนำไปก่อนในข้อแรก วันนี้ทีมคุณแก๊ปและคุณเกดจะต้องชนะในข้อ 2 เพื่อไล่ตามฝั่งตรงข้ามไม่ทัน พวกเขาจะทำได้หรือไม่มาลุ้นกันค่ะ
ดูระหว่างโป๊ปธนวัฒน์ กับพระเอกคนนี้ใครมียอด Follow ใน IG มากกว่ากันครับโป๊ปกับ เจมส์จิรายุฮะเอาแล้วตอนนี้แก้มเกตได้ตอบอีกทีฮะ
ได้แน่ๆอันนี้
มั่นใจอันนี้น่าจะมั่นใจ
โอ้โห
มั่นใจค่ะ
อันนี้มั่นใจ
ตีกันมือแตกเลย
อันนี้ตบอย่างแรงมาก
มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ชัวร์ๆเลยนะฮะ
ชัวร์เลยครับ
เจมส์จิรายุเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ยังไงฮะ
ถูกครับ
มันถูกค่ะ
เจมส์จิ
ถูกค่ะ
เป็น
ตรงตัวดีๆค่ะ
คำตอบที่
ถูกค่ะ
ตอบที่
ถูกเอาอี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 ก
ถูกต้องครับผมโอเค เอาแล้วพี่แก๊ปพี่เกตต้องการอีกหนึ่งแต้มเพื่อตีเสมอในข้อนี้
ครับผม
เอาละจันจิกับไอซ์นะฮะนี่เป็นโอกาสที่เราจะจัดการคู่ต่อสู้อย่าปล่อยให้เขาได้ตีเสมอ 1-1 นะฮะตั้งใจให้ดีนะฮะไปต่อเลยนะฮะ
ค่ะ
และระหว่างเจมส์จิ follow ใครมากกว่ากันในอินสตาแกรมเจอกับ บอยปกรณ์ฮะเอาแล้วตอนนี้จันจิกับไอซ์ได้ตอบก่อนฮะ
อันนี้มั่นใจไหมคะ
อันนี้มั่นใจไหม
อันนี้มั่นใจค่ะ เคยดูโพลอยู่
อ๋อมั่นใจ
เคยดูโพล
โอ้โหนี่มั่นใจสุดๆไอซ์เรามั่นใจไหมฮะ มั่นใจนะจันจิไม่เผื่อพื้นที่ให้กับความผิดหวังเลยนะฮะ
ใจเผื่อ
ชัวร์นะฮะ
ชนะ
ใจเย็นตอบผิดนี่โอนแต้มเลยนะฮะ
สู้นะเร็วสู้กันนะ
ตอบถูกยังตีเสมอ 2-2 แต้มนะฮะและบอยปกรณ์เป็นคำตอบที่ทำไม
ค่ะ
ถูกอ่ะ
ยังไง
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 ถูกกันนะ
คุณดูลำบากนะ มันยังไงมันยังไงเป็นคำตอบ
ถูก
ที่
อยู่
ถูกต้องครับผมโอเค เอาแล้ว
น้องเพลงไม่ค่อย
ตอนนี้นะฮะพี่แก๊ปพี่เกดมี2แต้ม
ครับ
จันจิมี2แต้มเหมือนกัน เราจะมาดวลภาพสุดท้าย ถ้าจันจิกับไอซ์ได้ข้อนี้เป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีแต่ถ้าเกิดพี่แก๊ปพี่เกดได้แต้มจากภาพนี้นะฮะตีเสมอในข้อ2 1-1 คะแนนนะฮะ
ครับ
ตัดสินใจให้ดีนะฮะจันจิกับไอซ์จะจบเกมเลยหรือเปล่านะฮะใครมียอด follower ใน Instagram มากกว่ากันครับเราจะมาดูบอยปกรณ์เจอกับ เกรทวรินทร์ครับโอ้โหเอาแล้วตอนนี้พี่แก๊ปพี่เกดได้ตอบก่อนนะโอ้โหเซ็งเซ็งหน้าตาเซ็ง จันจิมีความน่ารักตรงที่เป็นคนไม่ซ่อนสีหน้า
ไม่ น้องหนูเป็นคนเปิดเผย
พอกูไม่ได้ตอบกูดึงหน้าเลย
คือหนูมั่นใจมากว่าได้เอา
เบื่อ
ไวกว่า
เอาแล้วนะฮะต้องลุ้นว่าใช่หรือเปล่าอาจพลิกล็อกตอบผิดโยนแต้มไปฝั่งนู้นเขาเป็นแชมป์เลยนะฮะ
ยังไงก็ถูกค่ะ
พี่เกดมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
แกมามั่นใจ
มั่นใจค่ะ
บอยปกรณ์เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็น
ถูกค่ะ
คำตอบที่
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
จ้าโอเคแต่มันถูกไหมมันถูกต้องครับผม เพราะนั้นในข้อที่2นะฮะพี่แก๊ปพี่เกดตีเสมอขึ้นมา1-1คะแนน
แหมเป็นใครไม่กดติดตาม IG หนุ่มๆพระเอกสุดหล่อของช่อง3กันบ้างล่ะคะโบโบก็คนหนึ่งล่ะค่ะติดตามทุกคนบอกเลยอย่างน้อยเข้าไปส่องรูปส่องอะไรให้ใจมันกระชุ่มกระชวยกันบ้างมาเริ่มกันที่คนนี้ค่ะพ่อหนุ่มคราวงามพี่บอยปกรณ์ที่มาทะเลนขี้เล่นของเขาเนี่ยฟาดหัวใจสาวๆกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็ดูจากยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเขาสิคะปาไป8 ล้านนูนตามมาติดๆกับพี่โอของบโบ ขอยิ้มแป๊บนะคะน้องจันจิค่ะที่ก็มีผู้ติดตามอยู่ไม่น้อยค่ะตั้ง7,600,000 คนเลยทีเดียว นี่ก็ไม่น้อยหน้าค่ะกับจำนวนผู้ติดตามกว่า 6 ล้านคนของพระเอกหน้าเข้มอย่างพี่หมากปรินของน้องคิมเบอรี่นี่ก็ขยันอัพรูปให้เราดูบ่อยๆอัพเก่งเราก็ส่องเก่งนะคะ ตามมาด้วยพระเอกหน้าหวานหวานยิ้มละลายใจโบโบชะมัดเลยอะอย่างน้องเจมส์จิรายุกับจำนวนผู้ติดตามมากถึง5,700,000 คนโอ้โหเยอะไปอีกต่อกันด้วยจำนวนผู้ติดตามมากกว่า3,700,000 คนของพี่เกรทวรินทร์พระเอกหน้าท้ายถ่ายตัวสูงสูงของเราคนนี้ก็ทะเลนไม่แพ้กันโอ้โหสเปคโบโบเลยค่ะ สุดท้ายก็ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวกับจำนวนเกือบ3,200,000 ผู้ติดตามของพี่โป๊ปธนวัฒน์หรือคุณราเมนทนายปากกล้าแห่งร้อยเล่ห์มารยาที่ตอนนี้กำลังแซ่บเหลือเกินเชื่อว่าหลังจากนี้ยอด follower จะพุ่งกระฉูดอีกแน่นอนค่ะ
ข้อนี้ตัดสินแล้วนะฮะว่าใครจะเป็นแชมป์ทีมใหม่
ขอนะคะขอ
ไม่ให้ค่ะ
กับคำถามข้อที่3ครับ มาเลย6ตัวเลือกครับ
อะไรเรื่อย
และตอนนี้สลับฝั่งให้พี่แก๊ปพี่เกดได้สลับตัวเลือก1คู่กันครับ
ครับ เอาอะไรเกด
เอา2กับ4ค่ะ
จัด2กับ4มาโบโบ ไปที่จันจิกับไอซ์ครับ
เอา3กับ5ค่ะ
3กับ5จัดมา นี่คือข้อสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้รู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์ทีมใหม่ครับขอแนวคำถามมาตัดสินใจหน่อยโบโบใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นยกมือฮะ โอ้โหด้านนั้นเขาชอบ2นะด้านนี้ชอบ 1ฮะ
อ้าวพี่แก๊ป
กินได้บ้าง
ได้บ้าง
อาหารญี่ปุ่นไม่ชอบชอบหนังญี่ปุ่นมากกว่า
โอ้ว้าวแม่เยี่ยมเลยฮะ
เยอะเหมือนกันนะฮะเหมือนกัน
พาไปรายการนะสักหน่อย
เดี๋ยวยังไงส่งลิงก์แลกกัน
ได้เลย
แลกกัน
เยี่ยมเลย
หนังพวกแอนิเมชันสตูดิโอจิบบิอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับโอ้ก็ทำได้
ไม่ได้มันหนังอะไรแหมพวกคุณคิดกันเยอะแยะ เรากำลังจะพูดถึงร้านอาหารญี่ปุ่น ที่ถือกำเนิดอยู่ในบ้านเราครับและคำถามคือ ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านใด เปิดมานานกว่ากัน
โค
ครั้งแรกในโลกเลยนะฮะ
เอาในโลกเหรอคะไม่ใช่ในประเทศไทย
ครั้งแรกในโลก
ในโลกเลยนะฮะ
ในโอ้โห
โอ้
โอ
ในโลก
แสดงว่าเป็น
เคอันนี้คือระดับ
นี่แบบ
แบรนด์ทั้งโลก
worldwide แต่เป็นแบรนด์ที่คุ้นเคยทั้งนั้นครับระหว่าง
ตื่นเต้น โอ
โอโตยะครั้บ
แล
ย้
ว
เจอกับ ยาโยอิครับเอาโหเอาแล้วตอนนี้
ยาโย
พี่แกพี่เกตได้ตอบก่อนนะฮะ
ยาโยอีดูใหม่มากเลยอ่ะ
ยาโยอิ
เลือกยาโยอิฮะและยาโยอิยังไงพี่แกพี่เกตมัน
ผิด ผิด
ถูกค่ะ
ผิด
ถูกค่ะ
คำตอบที่
ครับ
ถูกค่ะ
ถูกฮะมัน
ค่ะ
ผิด
ถูกค่ะ
ถูก
ถูกต้องครับผมยาโยอิมาก่อนนะฮะโอเค
ยาโยอิ
เอาละ ไปกันต่อเลยนะฮะ
ยายย้อยมาก่อน ยายหยอย
ร้านใดเปิดมาก่อนกันนะฮะ
ไม่รู้แล้วเนี่ย
ระหว่างยาโยอิ กับ โยชิโนยะฮะโอเค เอาแล้วพี่เกตตอบโยชิโนยะฮะ
เกดว่าไง
กดยาโยอิ
โยชิโนยะคือข้าวหน้าเนื้อ
ใช่
ข้าวหน้าเนื้อ
เอาละตอบมาโยชิโนยะนะฮะ
คนลุก
ตอบถูกขึ้นเป็น2แต้มเลยนะฮะโยชิโนยะเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ที่
ถูกฮะ
ถูกค่ะ
มัน
ถูก
ผิด
เป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกฮะ
มันผิดฮะ ยาโยอิมาก่อนอ่ะโอนแต้มให้จันจิกับไอซ์เลยครับ
ก็บอกแล้วไงคะว่ามันผิด มันผิดไง
โอ้โห มีการเหยียดหยามด้วย
ได้โอกาส
โอ้โหไม่ธรรมดาเอาละอย่างที่ผมบอกฮะเร็วแล้วต้องชัวร์ด้วยถ้ามั่วโยนแต้มทันที
อยู่แปลว่าน่าจะอยู่
และระหว่างโยชิโนยะเจอกับ อิจิบังราเมนครับโอเคเอาละตอนนี้
ฮาจิบังฮาจิบัง
ฮาจิบังราเมนครับ
ฮาจิบังไปนั่งกินบ่อย
โอเคเอาละฮะถ้าตอบถูกนะฮะขึ้นนำ2-1 แต้มนะฮะในข้อ3นะฮะ
ใช่ไหม
ใช่น่าจะ
ยังใช่ไหมด้วย
ฮาจิบังราเมนเป็นคำตอบที่ทำไมพี่เกด
ถูกต้อง
ถูกครับถูกครับ
แกมันเป็นคำตอบที่
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูก
มันผิดฮะ
อ้าว
โยชิโนยะมาก่อนนะเอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนบอกเลยเมื่อกี้เจ็บใจที่กดไป
เมื่อกี้
อ๋อนี่ถนัดสายเหยียบย่ำ
ไม่ตะกี้หนูกดอันนี้จริงๆนะ
ถนัดซ้ำเติมก็บอกแล้ว
ขนาดเขาก็บอกแล้วไง
ตอนนี้น่าสนใจมากฮะจันจิกับไอซ์นะฮะยืนเฉยๆรับโอนแต้ม2-1แล้วนะฮะ ถ้าจันจิกับไอซ์ได้แต้มจากภาพนี้นะฮะเป็นแชมป์ทันที
แย่แล้ว
ต้านไว้ให้ได้นะครับพี่แก้วพี่เกตครับเราจะมาดูครับฮาจิบังราเมนเจอครับ
ครับผม
โคโค่ชิบุยะครับโอ้โหเอาแล้ว
ทีอย่างนี้เราไม่กด
โคโค่ชิบุยะนะ
โคโค่เพิ่งได้กินค่ะ
ต้องเป็นข้าวนะ
แกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่นะ
แกงกะหรี่
โอ้โห
มันจะมีซอสอะไรนะซอสอะไรนะฮาจิซอสอะไรสักอย่างเนี่ย
อะไร
แล้วก็ ไส้กรอกอาราบิกิไส้กรอกอาราบิกิ
อาราบิกิ
หัวไชเท้า
สปอนเซอร์ต้อง
ฮา
ดอง
เข้าแล้วเนี่ย
ยาชิ
อ๋อ
ซอสเนื้อฮายาชิค่ะ
โอ้โห แล้วไอหัวผักดองแดงอ่ะที่กินกับ
ที่เขามีให้
โอเค
ไม่อั้น
หิวมากเลย คำถามข้อนี้เร็วมาก ถ้าตอบถูกคุณเป็นแชมป์ทันทีนะฮะ ตอบผิดตีเสมอมา 2-2 นะฮะ ฮาจิบังราเมนเป็นคำตอบที่ทำไมจันจิ
ถูกต้อง
มันทำไม
ถูกต้อง
ไอซ์มันทำไม
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูกต้อง
ไว้ลมหน้าทิมมันทำไม
ถูกต้อง
มันทำไม
ถูกต้อง
มันถูกต้องครับผม นั่นก็หมายความว่าจันจิกับไอซ์เป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีครับ
ด้วยค่ะยินดีด้วย
นอกจากอาหารไทยแล้วอาหารญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญชาติที่ถูกใจคนทั่วโลก โดยเฉพาะคนไทยนะคะ จึงไม่แปลกใจที่บ้านเราจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นให้เลือกมากมาย บางร้านเกิดขึ้นโดยคนไทย แต่บางร้านก็มาจากญี่ปุ่นต้นตำรับของแท้ดั้งเดิมเลยล่ะค่ะ เริ่มที่ร้านแรกที่มีอยู่เกือบ 200 สาขาในประเทศไทยอย่างยาโยอิ ร้านขายอาหารญี่ปุ่นแบบจานเดียวและแบบเซตที่มีเมนูอร่อยๆมากมาย ทั้งหมูชุบแป้งทอดราดซอสมิโซะ หมูย่างกระทะร้อน ข้าวหน้าเนื้อ โดยเป็นแฟรนไชส์ของประเทศญี่ปุ่นที่ก่อตั้งเมื่อปี 1886 ค่ะ ต่อกันด้วยร้านข้าวหน้าเนื้อที่มาพร้อมป้ายสีส้มอย่างโยชิโนยะ ที่เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 1899 โดยแต่เดิมเป็นร้านเล็กๆที่ทำโดยคนในครอบครัว เปิดที่ตลาดปลาแถวนิฮอนบาชิ กรุงโตเกียว และมีสโลแกนว่าอร่อยถูกและเร็วค่ะ มาถึงอีกร้านที่เสิร์ฟแบบเซตอย่างโอโตยะที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1958 ที่เริ่มแรกเป็นร้านอาหารราคาถูกที่ขายในราคา 50 เยนทุกเมนู เป็นที่รู้จักกันในนามโรงอาหาร 50 เยน ที่ย่านอิเคบุคุโระกรุงโตเกียว โดยชื่อโอโตยะแปลว่าประตูใหญ่ ที่ต้องการสื่อให้เห็นว่าร้านเปิดประตูต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาทานค่ะ อีกหนึ่งร้านที่โบโบชอบมากนั่นคือไมเซน ร้านขายข้าวหมูทอดทงคัตสึที่เติมผักกะหล่ำปลีฝอยได้ไม่อั้น ราดน้ำซอสสูตรพิเศษ กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห อร่อยลืม โดยร้านนี้เกิดขึ้นที่ย่านอาโอยามะกรุงโตเกียวเมื่อปี 1965 โดยแม่บ้านชาวญี่ปุ่นชื่อโคอิเดะค่ะ มากันที่อาหารประเภทเส้นกันบ้างกับร้านฮาจิบังราเมน หรือราเมนหมายเลข 8 ซึ่งมาจากร้านต้นตำรับที่ตั้งอยู่บนถนนหลวงสาย 8 จังหวัดอิชิกาวะประเทศญี่ปุ่น ที่เริ่มในปี 1967 โดยมิสเตอร์โจจิโกโตเป็นร้านเล็กๆ แบบเคาน์เตอร์ขายราเมนไม่กี่ชนิด และด้วยความอร่อยเลยมีคนมาต่อคิวกินทุกวัน เคยสร้างสถิติสูงสุดได้ 1,300 ชามต่อวันเลยละค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเมนูข้าวแกงกะหรี่ของร้านโคโค่อิชิบัญญะที่มีสาขามากมายในบ้านเรา โดยร้านนี้เปิดสาขาแรกในชื่อ Curry House Coco Ichibanya ที่แถบชานเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ในปี 1978 ก่อนจะขยายสาขาไปทั่วโลกค่ะ
อ่ะและแน่นอนนะฮะแชมป์ทีมใหม่นะครับอาเซียนบิวตี้คลินิกพลัสนะครับบัตรกำนัลดูแลผิวพรรณ 40,000 บาท เอาละขอบคุณพี่แก้วพี่เกดที่มาร่วมสนุกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เชิญครับโอเค อ่ะทีนี้จันจิกับไอซ์ครับย้ายมาโพเดียมแชมป์เลยฮะ โอ้โหสวยๆมาเลยสวยๆมาเลย
เดินเดินอย่างสวยงาม
เดินสวยๆมาเลยผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าถ้าคุณสองคนสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับผมมีของรางวัลพิเศษมอบให้นี่คือคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน
ค่ะนะฮะ
2,000 บาทจากสถานีบริการน้ำมัน PT แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะฮะนี่คือบัตรสมาชิกแม็กการ์ดระดับ VIP ส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละ50 สตางค์โอ้โหอันนี้มีค่ามากนะฮะแล้วก็ส่วนลด 50% เมื่อซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยและก็สิทธิพิเศษมากมาย ถ้าคุณรักษาแชมป์เอาไว้ได้ รางวัลพิเศษเอาไปเลยแล้วก็ไปเลือกรถยนต์ที่ชอบเลือกรถยนต์ที่ชอบตามหากุญแจที่ใช่กัน
ได้ค่ะ
แต่ผมบอกเลยว่าหนทางในการป้องกันแชมป์ของคุณไม่ง่ายเพราะว่าผู้แข่งขันทีมต่อไปเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงที่เรียกว่า ตบนางเอกมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ตบนางเอกเลือดสาดหัวทิ่มหัวตำหัวขมำผมยุ่งมาแล้วไม่รู้กี่คน เขาอาจจะจัดการพวกคุณในรายการได้จะมาตบตีจิกตบพวกคุณได้ก็ต้องระวังให้ดีมาเลยครับเธอทั้งสองคนพร้อมแล้วครับมาเลย โอ้โหคุณดูซะก่อน คุณดู แหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาปรางกับแพง เห็นไหม ดูสิฮะนี่ปะทะคารมกับฝั่งนางเอกกันเลยฮะ
ก่อนอื่นนะคะเราขอสวัสดีแม่ย่านางรถกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คันไหนก็ได้นะคะกลับกับเราสองคนค่ะ
อยากกลับไปกับหนูไหมคะ
ตายแล้วมีการเล่นของด้วยเป็นไงศักดิ์ศรีแชมป์ทำให้คุณหวาดกลัวแม่ทีมนี้
ไม่อะค่ะหนึ่งสมัยเอง
ดูซะก่อนจันจีกับไอซ์คุณยอมไม่ได้ฮะ
ค่ะไม่เป็นไรยอมรุ่นพี่ละกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไปทบเขาไว้เนี่ยถ้าเราตกปุ้งลงไปเนี่ยจบเลยนะ
เราก็ให้มันเจ็บสักทีเดียว
ผมบอกกันเลยฮะคุณมะปรางคุณแพงถ้าคุณล้มแชมป์สำเร็จนะฮะไตรลาจีน่าจะมอบผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้ารวมมูลค่า 10,000 บาทครับผลิตภัณฑ์ไตรลาจีน่าเนี่ยเรื่องผิวต้องไตรลาจีน่ามอบให้เลยนะฮะ
อยากใช้แล้วค่ะ
แต่ถ้าคุณทำไม่สำเร็จของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูสดๆใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันที จะกล่าวอะไรกันก่อนไหมฮะแชมป์อยากจะบอกอะไรผู้ท้าชิงไหมฮะ
ไม่พูดเยอะค่ะเหนื่อยมาก เหนื่อยลุ้น เหนื่อยมาก
ผู้ท้าชิงจะมีอะไรบอกแชมป์หน่อยไหมฮะ
ไม่มีอะไรมากอะค่ะดูแล้วกันค่ะว่าใครจะเป็นแชมป์คนต่อไป
โอเคเดือดแบบนี้เริ่มเลยละกันคำถามข้อที่หนึ่งครับโบโบขอ6ตัวเลือกมา และศักดิ์ศรีแชมป์ครับจันจิกับไอซ์จะได้สลับ1คู่ก่อนครับ
เชิญค่ะคุณพี่ 3 กับ 6 ค่ะ
โบโบจัด3กับ6ผู้ท้าชิงจะว่ายังไงครับมาปางแพง
5 กับ 6 ค่ะ
สลับ5กับ6มาเลย เราจะลองมาดูแนวคำถามข้อแรกกันก่อนผมย้ำกติกาอีกทีนะฮะเราแข่งกัน3ข้อชนะ2ใน3เป็นแชมป์ทันทีนั่นแปลว่าใครขึ้นนำ 1-0 ถือว่ากดดันอีกฝั่งเลยนะเพราะว่าอีกข้อหนึ่งคุณก็ชนะละมาแนวคำถามโบโบในข้อแรก เรื่องนี้ พวกคุณ ตอบผิดไม่ได้
ทำไมคะ
เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับการถือกำเนิดของเครื่องสำอาง
โอ้โห
ยี่ห้อต่างๆคุณใช้กันทุกวัน
หนูบอกเลยว่าเรื่องนี้หนูไว้ใจพี่แพง
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่แพงคือถ้าเกิดว่าไม่เป็นนักแสดงเป็นช่างแต่งหน้าไปแล้ว
พี่แพงฮะน้องให้เครดิตขนาดนี้
เรื่องเรียงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เรื่องกฎเนี่ย
เฮ้ยพี่หนูมือไว
โอเค
อ๋ออย่าลืมนะฮะไวแล้วต้องชัวร์ด้วยนะฮะถ้ามั่วโยนแต้มอีกฝั่งทันทีนะฮะเอาละคำถามครับ
อย่ารีบ คือ
เครื่องสำอางยี่ห้อใดเกิดก่อนกันครับ เห็นสองภาพตบไฟฝั่งที่เกิดก่อนนะฮะ
มันต้องเร็วอ่ะ
ต้องเห็นสองภาพก่อนแล้วค่อยตบไฟมือเตรียมไว้เลยฮะ
งั้นเจ๊เอาเลยประคองสองอันเลย
มาปางกับพี่แพงมือเตรียมไว้เลยฮะใกล้ไว้เลยนะฮะระหว่าง เอสเต้ลาวเดอร์ครับ เจอกับอลิซาเบธอาร์เดนครับเอาแล้วตอนนี้จันจิกับไอซ์ทีมแชมป์ได้ตอบก่อนเลือกอลิซาเบธอาร์เดนครับ
ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ชัวร์นะฮะ
ชื่อมันแบบอลิซาเบธอาร์เดน
อะไรนะคะ
อลิซาเบธอาร์เดน
อ๋อ
นั่นก็เลยน่าจะดูโบราณ
ฮะ โทษนะฮะปากคอเป็นอะไรฮะเหมือนออกเสียงไม่ชัด
ลืมให้น้องคลายลิ้น
ถ้าคุณได้ตอบก่อนคุณเลือกแบรนด์ไหน
เอสเต้
เอาแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะอลิซาเบธอาร์เดนเป็นคำตอบที่
ถูก
ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
โอ๊ยถูก
ถูก
ถูก
เร็วเมื่อยเร็วถูกต้องครับผมโอเคอลิซาเบธอาร์เดนเกิดก่อนนะครับ
เฮ้ย เก่งเว้ย เก่งเราไปอยู่ด้วยได้ปะ
โอเค เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งพี่
อ๋อ
โอเค ไปต่อเลยนะฮะไปต่อเลยนะฮะและระหว่างอลิซาเบธอาร์เดน เจอกับ ซานวาซูครับเอาแล้วฮะ
เฮ้ยทำไมเรากดไม่ได้เลยนะของหนูมันใช้ได้อยู่ปะคะเนี่ย
เป็นแบรนด์เกาหลี อะไรฮะ ช้าแล้วอย่าโวยฮะคุณกดช้าคุณอย่าโวย
ของหนูมันใช้ได้ อ๋อเหรอคะเหรอคะ
กดช้าอย่าโทษอุปกรณ์ฮะ
โอเคโอเค
ฝั่งนี้ก็ได้ก่อนนะฮะ ซานวาซูนี่เป็นแบรนด์เกาหลี
แมนเกาหลีค่ะ
เจอกับอลิซาเบธอาร์เดนเข้าไปมั่นใจเลย
เปิดเองซูมาซูอ่ะ
มั่นใจไหม
คุณพี่ว่าหนูก็ว่า
คิดว่าใช่
โอเคแล้วถ้าเกิดคุณตอบก่อนนะคุณจะเลือก
หรือเปล่าวะ
อลิซาเบธ
อะไรฮะ
ก็น่าจะใช่
ค่ะ
เหมือนเลือกเหมือนกัน
อลิซาเบธใช่ค่ะ
เอาละฮะพลิกล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอลิซาเบธอาร์เดนเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้องค่ะ
จันจีมันทำไม
ถูกต้องค่ะ
ถูกค่ะ
ไอซ์มันทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที
ถูก ถู
่
กถูก
ถูกต้องครับผมโอเค เอาละ
นะ
ฮะ
เมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อยนะฮะ
มันเปลี่ยนข้างบ้างไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะลองครั้งนี้ดูบ้าง
ลองดูข้างหน้านะข้างหน้านะ balance ไม่ได้
แต่ที่แน่ๆมะปรางแพงเขาต้องการอีกแต้มเดียวขึ้นนำ 1-0 เลยนะฮะ
โอ้ย
ว้า
ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆซันวาซูครับเจอกับ แม็กครับเอาแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ครับ
นั่นสิมันต้องอย่างนี้สิ
โอ้โหนี่สะใจโอ้โห
โอ้ยตอนผูกไม่รู้เว้ยแต่กูก่อนได้
โอเค
ชนะแล้วหนูจบแล้ว
คุณฮะแต่มันควรใช่ด้วยนะฮะ
เอาเหรอคะ
ตอบผิดโอนแต้มมาทางนี้เลยนะฮะ
มั่นใจว่าถูกค่ะ
พี่แพงมั่นใจเลยมั่นใจว่าใช่แน่
แน่
เกิดมาก็เห็นแบรนด์นี้แล้วค่ะ
เกาอาจจะมาก่อนก็ได้
และแม็กเป็นคำตอบที่ทำไมครับ
เปลี่ยนข้างสิคะ
แม็กเป็นคำตอบที่ทำไมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ทำไม balance ไม่ค่อย
ทำไมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องรีบค่ะอะไรนะคะ
มันยังไงนะฮะ
อะไรนะคะ
มันผิดนะฮะมันผิด
ฮะ
มันผิดนะซันวาซูเกิดก่อนโอนแต้มให้จันจีกับไอซ์เลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แพงยังอึ้งอยู่
หากสืบสาวราวเรื่องเครื่องสำอางแล้วนั้นถึงกับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณกว่า 7,000 ปีก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมหูยไม่แปลกใจเลยค่ะที่เครื่องสำอางบางยี่ห้อที่เราใช้ในสมัยนี้บางแบรนด์ก็มีมานานเกิน100 ปีแล้วละค่ะ อย่างแบรนด์หรูอย่างอลิซาเบธอาเดนที่ก่อตั้งโดยมิสอาเดนเมื่อปี 1910 และเริ่มต้นจากร้านซาลอนชื่อว่า Red Door สถานที่เสริมความงามแบบครบวงจร ตั้งแต่การแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผิว แนะนำการแต่งหน้า ไปจนถึงคลาสออกกำลังกายที่ถนน Fifth Avenue กรุงนิวยอร์กเป็นสาขาแรกค่ะ อีกหนึ่งยี่ห้อผู้นำด้านน้ำยาทาเล็บที่สาวๆ love มากอย่างเลฟลอน ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี 1932 โดยสองพี่น้องชาและโจเซฟเลฟสัน และนักเคมีชื่อชาลลาชแมน ที่ตั้งใจทำน้ำยาทาเล็บเพื่อให้บริการสำหรับสาวๆ หลังทำผมในซาลอนของพวกเขาเสร็จค่ะ มาถึงอีกหนึ่งยี่ห้อสุดหรูอย่างเอสเต้ลอเดอร์เครื่องสำอางสัญชาติอเมริกันที่เกิดขึ้นในปี 1946 เมื่อเอสเต้และโจเซฟลอเดอร์เปิดร้านซาลอน และให้สาวๆ ที่มาใช้บริการที่ร้านใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เขาทำขึ้น เมื่อได้รับผลตอบรับที่ดี เขาทั้งสองจึงทำอย่างจริงจัง จนเกิดแบรนด์นี้ขึ้นมาค่ะ ตามมาด้วยเครื่องสำอางจากแดนโสมที่สาวไทยชอบชอบอย่างซันวาซู แม้ว่าเราอาจจะได้ยินชื่อนี้มาไม่นาน แต่แบรนด์นี้เกิดขึ้นมาเกือบ 60 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม โดยบริษัทนี้คิดค้นครีมบำรุงผิวที่ทำจากโสมได้สำเร็จ ตั้งแต่ปี 1966 และกลายเป็นซันวาซูอย่างทุกวันนี้ค่ะ มาถึงแบรนด์ขวัญใจวัยรุ่นอย่างแม็กที่เกิดขึ้นโดยช่างแต่งหน้าชื่อดังแฟรงค์โทสกัน และนักออกแบบทรงผมแฟรงค์แอนเจโล จากการเล็งเห็นว่าในตลาดยังขาดเครื่องสำอางที่ใช้สำหรับถ่ายภาพนิ่ง และปกปิดได้เนียน จนได้ผลิตขึ้นเองและนำไปให้คนเบื้องหลังในวงการใช้ ก่อนจะเริ่มเปิดเคาน์เตอร์แบรนด์แม็กครั้งแรกในปี 1984 ค่ะ สุดท้ายกันด้วยแบรนด์เครื่องสำอางสุดแซ่บที่มาพร้อม palette อายแชโดว์สีสวยที่สาวๆ อยากจะฟาด อยากจะตำทุกคอลเลกชันอย่าง Urban Decay ที่เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียตอนใต้เมื่อปี 1996 โดยเริ่มขายลิปสติกและน้ำยาทาเล็บหลากเฉดสีที่โดนใจวัยรุ่นมากๆค่ะ
มาปรางกับพี่แพงฮะทีมแชมป์ต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยนะฮะเราแข่งกัน3ข้อใครชนะ2 ใน3ก่อนเพราะนั้นตีเสมอให้ได้นะฮะในข้อที่ 2ครับ
โอ้ยปา พี่ฝากฝั่ง
ค่ะได้
โบโบขอ6ตัวเลือกมา และมาปรางกับพี่แพงจะได้สลับ1คู่แรกก่อนครับ
2 กับ 3ค่ะ
เอา2กับ3มา ทีนี้จันจิกับไอซ์ครับสลับ1คู่
4 กับ 5 เลยแล้วกันค่ะ
จัด4กับ5ไปบโบ
ใจตรงกันตลอด
ย้ำอีกทีว่าจันจิกับไอซ์ต้องการแต้มนี้เพื่อ
เจเจเนี่ยสมองไม่ดีเลยวันนี้
ป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยนะฮะมาปรางกับพี่แพงตีเสมอให้ได้นะฮะ
ค่ะ
เอาให้ได้
เพราะว่าคุณใช้เวลาในทีวีเร็วกว่าแต่งหน้าอีกนะฮะอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะ ถ้าตายข้อ2นี่ถือว่าแต่งหน้าทำผมนานกว่าเล่นเกมอีกนะฮะเพราะฉะนั้นลองมาดูแนวคำถามกันก่อนว่าเราถามเรื่องอะไรในข้อนี้
ค่ะ
GOBANANAS.